เฮ้ แอบมองอยู่นะสินะ วันนี้บอกเลยว่ามาขัดจะถูไม่ใช่อะไรเพราะว่าวันนี้นะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อและที่สำคัญเป็นแบรนด์เจ้าตลาดอย่างเจ้า Isuzu D-Max เครื่อง 3,000 นั่นเองนะครับผมสวัสดีครับวันนี้เจอกับเสือปลาวาซ่านะครับบอกเลยว่าวันนี้นะมากับพร้อมกับ4ประตูยกสูงสีขาวมุกและที่สำคัญมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหา Isuzu D-Max ตัว V-Cross นี่อยู่นะบอกเลยว่าห้ามพลาดเพราะว่ารถคันนี้นะรถสวยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะอ่ะ เพื่อไม่การเสียเวลาขออนุญาตรีวิวตั้งแต่ด้านหน้าก่อนละกันเนาะบอกเลยว่าด้านหน้านะตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ โปรเจคเตอร์ผสมฮาโลเจนเพราะว่าตัวนี้ยังไม่ใช่แบบว่าโปรเจคเตอร์100%เต็มนะทุกคนยังมีหลอดไฟสีเหลืองๆอยู่เนาะแล้วก็มีไฟ daylight ให้ตรงแถบนี้นะครับนะ และด้านหน้านะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะ2ชั้นนะครับผมบอกเลยว่าสวยน่าใช้งานมากเลยตามสไตล์ isuzu นะและด้านล่างมาพร้อมกับที่ครอบ ไฟตัดหมอกนั่นเองเนาะมาเป็นแบบโครเมียมแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้นะครับผมเนาะและที่สำคัญตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะบอกเลยว่าคันนี้นะเป็นล้อเดิมๆจาก isuzu เลย โอ้ยขออภัยครับผมบอกเลยว่าตัวนี้มาพร้อมกับล้อเดิมๆจาก isuzu เลยนะครับผมและตัวนี้มีสัญลักษณ์ V-Cross ให้เรียบร้อยนะตัวนี้สัญลักษณ์ V-Cross ให้เรียบร้อยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเครื่อง 3,000 นั่นเองนะครับผมและก็กระจกมองข้างก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวและสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะที่จับประตูโครเมียมและที่สำคัญถ้าเป็นเกรด V-Cross จะมี rack ราวหลังคาตัวนี้มาให้เลยนะครับผมนะบอกเลยว่าสวยดูสุขุมเรียบง่ายนั่นเองนะและด้านข้างนะบอกเลยว่ามาพร้อมกับราวบันไดสีเงินตัดกับสีดำก็บอกว่าดูสปอร์ตดูเท่สุดๆเลยนะครับผมนะและที่สำคัญนะ สติกเกอร์ 4x4 นี้ติดมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะบอกเลยว่ามองไปทางไหนหรือมองไหนหุ้ยโหคนที่ขับ 4x4 เลยเหรอเนี่ยบอกเลยว่าหล่อจ๊าบแน่นอนนะ และด้านหลังนะทุกคนขออนุญาตพาดูด้านหลังต่อตัวนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่น 60 ปีนะถ้าเกิดว่าตัวนี้ลูกค้าบางคนสงสัยเฮ้ย พี่เอาสติกเกอร์มาติดทำไมบอกเลยว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ฉลองยอดขายของ 60 ปีของ isuzu นั่นเองนะครับผมนะและตัวนี้เป็นตัวเกรด Z ด้วยแต่ว่ายังไม่ได้กล้องมองหลังมานะทุกคนตัวนี้เป็นเกรด Z อยู่นะด้านในมันจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนั่นเองนะบอกเลยว่าสภาพสวยเอาไปใช้งานบอกเลยว่าจบแน่นอน อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปนั่งด้านในให้หน่อยละกันนะบอกเลยว่าคันนี้ขออนุญาตนั่งนิดนึงนะ อ่ะลองน้องดังนะบอกเลยนะขึ้นมาก็มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำเดิมๆจากโรงงานนั่นเองเนาะและบอกเลยว่าจับพวงมาลัยก็มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันรับสายวางสายโทรศัพท์ได้เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้นั่นเองและคันนี้บอกเลยว่าเลขมาอยู่ที่ 70,000 กว่าโลเองนะจ๊ะลูกค้าขาและบอกเลยว่าตัวนี้มาพร้อมกับ เครื่องเล่น DVD AUX CD ได้หมดและที่สำคัญลูกค้าถามว่าเฮ้ยตัวนี้สามารถเชื่อมบลูทูธได้ไหมตัวนี้เชื่อมบลูทูธได้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะและบอกว่ามาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมนะอย่าขออนุญาตพาดูห้องเครื่องต่อเลย คันนี้นะบอกเลยว่า สวยถูกใจแน่นอนนะสวยถูกใจแน่นอนนะบอกนี่เปิดไฟกุญแจมาก็จะเป็นไฟ daylight แบบนี้นะครับผมนะ ขออนุญาตพาดูภายในต่อเลย บอกเลยนะตัวนี้เป็นตัวเครื่อง 3,000 นะสำหรับลูกค้าที่บอกว่าอยากได้แรงๆเครื่องใหญ่ๆนะบอกเลยว่าตัวนี้นะเดิมๆจากโรงงานทุกชิ้นส่วนเลยนะจ๊ะบอกเลยว่าของเหลวต่างๆดูแลให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกดูแลหมดให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะจากศูนย์ isuzu นะ บอกเลยว่าคันนี้นะ warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่สามารถเช็คเข้าศูนย์ปกติได้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะ ลูกค้า ที่อยากจะเป็นหนี้ก้อนแรก อยากจะเป็นหนี้ก้อนแรกในชีวิตเลยบอกว่าอยากได้รถก่อนแล้วเดี๋ยวทำบ้านนะคันนี้บอกเลยว่าลูกค้าที่ไม่มีประวัติการผ่อนสินเชื่อสามารถเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยลูกค้าที่ไม่มีประวัติการผ่อนสินเชื่อสามารถเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ส่งไปเลยเบาๆที่ 10,000 ต้นๆนั่นเองนะครับผมนะบอกเลยว่าถ้าเกิดอยากได้คันนี้นะบอกเลยว่าต้องรีบจับรีบจองเข้ามาได้เลยนะสำหรับเจ้า Isuzu D-Max V-Cross คันนี้นะรับรองได้ใช้ได้ขับนะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้นะก็ขอบคุณนะครับที่ดูเสียไปจนจบไลฟ์จบคลิปนะครับผมล่าสุดจบไลฟ์นะติดไลฟ์สดมากนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับก็ขออนุญาตฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซลปายด้วยนะครับหรือว่าจะกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวหรือว่าไลฟ์สดของเรานะนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้เซลปายวาซานขออนุญาตลาตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ทำไมต้องเลือกซื้อรถมือ 2 กับบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์ เพราะเรามีรถให้เลือกกว่า 300 คันเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรี และส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านทั่วไทย เรามีศูนย์ซ่อมมาตรฐานครบวงจรพร้อมช่างผู้เชี่ยวชาญ รถทุกคันทดลองขับฟรี เปิดให้บริการมากกว่า 40 ปี รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย